เจเจเว้ยเธอทุกกดเขา อ๋อนี่ไง แล้วมันลบ story ยังไงคะ
ไม่รู้ดิ
อ๋อมันลบไปแล้ว แล้วเธอจะคุยกับใครอ่ะ
ไม่คุยก็ให้มันรันรันไปเรื่อยๆไปเลย
ไปจีดีกว่า
คืออะไรจีเธอดิ
หนูคุยกับใครอ่ะ หนูไม่เคยไลฟ์จีเลยนะ เอาจีเธอไลฟ์แหละเราให้หนูเข้าไปด้วยก็ได้ ให้เพื่อนไปดูหนู
ย้ายไปไลน์ไอจีอ่ะ
ไม่หนูเครื่องนี้ไลฟ์สิ ไลฟ์แม่งทีเดียวสองเครื่องไปเลย
อย่างนั้น
คนขายของ
เราไลฟ์เพื่อเพราะเราเหงาเว้ย
เออเหงาจริง เพราะว่ามันจะมีคนมาดูปะ
อืม
ไอจีอะนะ
ไม่กินนะดำไม่กิน
ผู้ติดตาม เฮ้ยมีคนใช้งานเต็มเลย
ดำกินเหรอ
เมื่อกี้มันก็ได้เป็นไหน นี่ไง
ไหน แล้วไปวางไว้ตรงนู้น
ตลกอ่ะ
สายมันจะพับเธอ
เธอเอาน้ำขึ้นมาดิ
เธอมันพับ
เฮ้ย เห็นหน้าเธอไหม
อืม ไม่จีไข่
จิ้นเธอ มีเพื่อนเธอดูด้วยนะ เฮ้ยไปแล้ว
เอ้า คืออะไรวะ มาจับอันนี้หน่อย มาจับดีก่อน จับนี่ไว้ แบบ
นึกว่าเตือน
ไม่มีคนเลยฮะ ไม่มีนะครับ สีอะไรแล้ว
เขาไม่อยากมันเป็นคนบ้าๆเขาไลฟ์สดเอง
อืม ดึกดึกดื่นดื่นไม่หลับไม่นอนนี่เฮีย เช็ด
เป็นคนโรคจิตยังไงไม่รู้อะ
อืม โดมสำรวจกินไงว่าเอ้ยมีไม่น่าเรื่องนั่งอยู่ จิตสำรวจกิน
มีสติ๊กเกอร์ไหม
นี่คืออะไร
จะทำเขาให้สติ๊กเกอร์มาไหม
เฮ้ยมีคนดูในช่อง YouTube หนึ่งคนสวัสดีครับผม
เดี๋ยวก็ไปแล้วใช่
อืมเดี๋ยวก็ไป เข้ามาดูแค่
อีนี่เป็นใคร
ไม่เข้ามาดูแค่10 วินี่ก็ดีใจแล้ว ไม่ต้องเข้ามาดูนานก็ได้
ไปพูดอย่างนี้
<laughs> เข้ามาดูแค่10 วิก็ดีใจแล้ว ว่างอ่ะว่างไม่เหงา
กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นอะไรดี
จะแกล้งอะไรมัน
ไม่แกล้งหรอก แกล้งทำบ้างน่าสงสาร
อืมเนาะ
แต่ว่ามีสติ๊กเกอร์ไหม
อืม
คนเราต้องว่ากัน
เราว่างขนาดไหนหาเรื่องแกล้งมา
ซื้อมาให้
รอ
ได้เลย
<laughs>
หนูหยิบเหรียญใส่กระเป๋ามา
เฮ้ยกูคงภูมิใจดีนะเนี่ย เพราะว่าใน TikTok อะ work สุดอะจะเสียดายมันนี่ไม่ได้
ยืมไปกับแม่หนูไหม
ฮะ
ยืมไปกับแม่หนู
มันว่าทำไมวะ
แม่หนูผู้ติดตามต้องพันคน
เอาไม่ไหนดี เสื้อเก่าไม่ดำ
หนูจะทำอะไรดี ปิดยังไงวะ
สวัสดีคนดูหนึ่งคนด้วยครับผม <laughs> ไปแล้ว เธอทำอะไรด
ฝากลูกหน่อยนะครับ
ำอะไรนะ
ฝากลูกหน่อยนะครับ
เธอไม่ไลฟ์ไอจีเธอวะ ลองดูดิเธอ
ตลกอ่ะ
ดูยาวปะ
แกล้งหมาสนุกอ่ะ จริงไม่เคยทำอะไรสนุกขนาดนี้มาก่อน ของเธอปะเนี่ย
ไม่ได้
เอ้า
อ้าว
เอาสนุกเลย
อุตส่าห์อุตส่าห์ให้เฝ้าไลฟ์หน่อย
มันเห็นคนเดินหรือเปล่า ใครมาดู
ใครเข้ามาวะ
ให้พลอย ให้พลอยดู
<laughs> ไปอีกแล้ว อยู่วะเนี่ยอ๋อ
ออกไปแล้วออกไปแล้วปิดเถอะอายเขาอ่ะ
ว่างไม่อยู่วะ
มันไปแล้วอ่ะ ลบเลย
ไม่เอา
เออ ไม่ที่ทำไม
เขาบอกให้ไลฟ์ไลฟ์ไอจีเธอ
ฮัลโหล ไม่เจอตลกตลก มันไปแล้วอ่ะ
<laughs> ก็ไม่ได้แกล้งมันนะ กี่ทุ่มแล้ว5 ทุ่มปะ ของกันดีกว่าปะ พอตัดปิดก่อน
ไป TikTok น่าจะสนุก
ไม่ได้ไม่ได้สนุก อะไรของเธอวะ
อะไรหนูก็อยู่เฉยๆเธอเป็นอะไร
เหรอเฉย
หนูจะไปสูบอะไรหรอ
ๆเห็นเนาะ
ไล่เฟซไล่เฟซหนึ่งหนูปะหนู6,000 กว่าคนเลยนะ เฟซหนูอะ
อืมไลฟ์เฟซ
เฟซหนูมีแค่เนี้ย เป็นกด เดี๋ยวพี่ตั้งมา
ไม่รู้แกเขา
ฮะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเขาก็มาเขากำลังกลับบ้าน เธออยากดังไหม คลิปหนึ่งที่มันจะดังก็คือการท
ฮะ
รมานสัตว์กับพระดังเลยเห็นไหม
กูไม่อยากแต่งงานแล้วเธอ
หรือว่าการยิงไหม ดังหรือว่า
ไม่อยากแต่งงานวะ
ขโมยลักทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยดังนะหรือว่า
เหี้ยเกินอย่างนั้นอ่ะ
เชื่อดิ คนเราอ่ะมันจะดังก็ต้องดังแบบชอบเลย เผาบ้านตัวเองเล่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่กวนตีนหรือมันอะไรอ่ะ ตามหาพี่ชายพี่ชายหายตัว
ไม่ตามหาพี่ชายครับ
จะป่วยเหรอ ไม่เอานะโอ้โห
เก็บเสื้อดิ โดนอะไรมา
เห็นไหมล่ะ
โดนอะไรมา
ไม่รู้
ไปพิงไอ้นู่นมาใช่ประตูมาใช่ไหม
อาจจะ ทำไมอาบน้ำแล้วมันสกปรกขนาดนี้
อาบอีกคนไหน ไม่เก็บไว้นะด้วยอ่ะ
เออเออ
เอา
เออ นี่แหละเพิ่มยอด เอาดีกว่า เอาไป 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 เขาชวนเล่นเกมนะพี่ชายเหรอ แล้วเขาก็หายไปละ ตอนนี้ไม่กลับบ้านแล้วตามหาพี่ชาย ก็ลงเออเดี๋ยวกลับไปเล่นกัน
ไปตามหาพี่
ไม่มีคนดูหรอก ปิดดีกว่า บ๊ายบาย ปิดยังไงอะ